เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ The Coma ตอนที่ 3 นะหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เรา ไปที่ห้องพักครูใช่ไหมแล้วเราก็เจอว่าเรามีงานที่ยังไม่ได้ส่งถึง3งานเลยมันจะเป็นคณิตศาสตร์ใช่ไหมศิลปะแล้วก็สังคมใช่ไหม แล้วก็เนี่ยตอนนี้เรากลับไปที่โรงอาหารนะหลังจากที่เราจะมาขอความช่วยเหลือจากเยซอนเนี่ยกลายเป็นว่าเจอแต่คุณลุงคนนี้เขาจดสมุดบันทึกอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งไม่ค่อยแน่ใจ ตอนนี้นาฬิกาก็ยังคงเป็นเวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิม โอเค ไปงั้นเรารีบไปต่อดีกว่านะเขาบอกเขาอยู่ตึกตะวันตกใช่ไหมตึกตะวันตกคือตึกข้างหน้าเรา อ๋อให้เราไปที่ห้อง 2C ใช่ไหม ไปทุกคนเราไปที่ห้อง 2C กันครับ จานยังไม่อยู่ใช่ไหมอันนี้ 3F 3F 2C อยู่ตรงนี้ ต้องเข้าฉันเปิดไม่ออกมีบางอย่างขวางอยู่ เฮ้ย ไม่ทำร้ายใช่ไหม ชายคนนี้เปลี่ยนไปจนดูไม่ออกว่าเป็นใคร นี่คือคนที่เซโฮพูดถึงหรือเปล่าเฮ้ยนายโอเคไหมเขาสลบไปงั้นเหรอฉันต้องไปต่อแล้วโอ้โหอย่าแตะขาแล้วนะ เข้าไปในนี้สิ ฮึบเปิดไฟหน่อย คือไม่ใช่อันนี้ฟาร์มได้เจอเหรียญโอเค ในห้อง 2C มีอะไรอันนี้ก็เป็นเอ้ยเอารูทอันนี้รูทได้ขอดูหน่อย เจอขวดน้ำโอ้ขวดน้ำเต็มไปหมดเลย อะไรอ่ะอันนี้คือรื้อได้รื้ออีก ไม่มีอะไรที่ใช้งานได้ ห้อง 2C ไม่เห็นมีอะไรนะ เข้ามาทำอะไรอ่ะทีนี้ ฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนที่ ไม่มีหรือต้องกลับไปที่ห้องเรียนตัวเองหรือเปล่าอ่ะหรือว่าอันนี้ หรือว่าเราต้องมันต้องมีอะไรมันให้เราเข้ามาในห้องนี้แล้วเขาต้องมีอะไรให้เราสักอย่างดิ เข้าไปหลบในนี้ได้ ใช่ก็แค่หลบเฉยๆแหละไม่มีอะไร เปิดไฟก่อนไฟฉายเนี่ยก็แบบไม่หมดดีมากดีมาก จะโดดหลบอย่างเดียวเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเราต้องทำอะไรต่อทีนี้เนี่ย ของเราก็เต็มกระเป๋าเลย อันนี้ใบเกรด โอ้โหต้องตก3วิชา เรากลับไปดีเราน่าจะต้องกลับไปที่ห้องเราก่อนหรือเปล่าต้องสำรวจเหรอ ตอนนี้เขาไม่บอกอะไรแล้วอ่ะเราอาจจะต้องเข้าไปลุยเองนี้ห้องนี้2 ปีเปิดได้ ขออนุญาตนะคะปลดล็อกเข้าไปแล้ว ตรงนี้รูทเจอเหรียญโอเคฟาร์มตังเลยถือเป็นของดี อันนี้ไม่มีอะไรที่ใช้งานได้ อันนี้ปลดล็อกได้ในเกะนี้มีอะไร ปลดล็อก อ๋อไม่ใช่เกะนี่หว่ามันคือห้องอันนั้น เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะมีโน้ตเขียนอยู่ฉันมักจะอยู่หลังเลิกเรียนเพื่อเรียนเสริมนิดหน่อยเทคนิคนี้ทำให้ฉันคะแนนดีขึ้นได้และฉันรู้สึกได้ว่าถ้าฉันอยู่ที่โรงเรียนนานกว่าคนอื่นแล้วก็คะแนนฉันจะดีกว่าคนอื่นเช่นกันบันทึกแผ่นที่2ที่นี่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนที่บ้านเป็นเหมือนพลังที่ทำให้ฉันมีสมาธิมากๆโดยเฉพาะในตอนกลางคืน ขึ้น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 แล้วขึ้นขึ้นสั่นขึ้นจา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 น ไปไหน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 ห้องน้ำขอห้องน้ำขอห้องน้ำด่วนขอห้องน้ำด่วน ห้องน้ำอยู่ไหน จานอย่าพึ่งจานอย่าพึ่งจานอย่าพึ่ง ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่เข้าห้องน้ำก่อนประตูนี้ล็อกอยู่เอ้า เข้าห้องน้ำหญิงก็ได้ จาน ไม่เข้ามาใช่ไหมอะ มันล็อกแน่นมาก หลบ โอเค จานเขาไม่ตามมาหรอกเนาะ อันนี้ก็ล็อก โอ้โหอาจารย์จันทรงก็ไม่ดุขนาดนี้เนี่ย ผมว่าเราต้องไปที่ห้องเรียนของฉันแน่ๆเลยใช่ป่ะเพราะว่ามันมีเขียนอยู่เนี่ยเป็นห้องเรียนที่แลดูจะมีเบาะแสอะไรบางอย่าง ไป เราต้องกลับไปที่ห้องเราแน่ๆผม confirm ว่ะ ชั้น3แล้วเราต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง ลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไหน ห้องเราอยู่ที่ห้องอะไร 1E โอเครีบไป 1E ก่อน เดี๋ยวนะ เข้า โอ้ ตกใจ เยซออยู่ห้องเรานี่เองมาทำอะไรที่ห้องเราเนี่ยเยซอ เยซอ นายยังไม่ตายสินะ น่าประทับใจแฮะ เธอไปไหนมาฉันตามหาเธอแทบแย่เลยรู้ไหมเนี่ย นายเจอฉันแล้วแสดงว่ายังไม่หมดหวังซะทีเดียวนะ เอาล่ะ ถึงเวลาแสดงความสามารถในการตามหาของฉันมาแล้ว ก็ต้องบอกเราก็โชว์ฉันเจอใบเกรดของฉันมันอยู่บนโต๊ะของอาจารย์ทรงแปลกที่ว่ามีแค่ของฉันคนเดียวไหนดูซิว่านายฉลาดกว่าที่เห็นหรือเปล่า แปลกนะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทำไมเกรดดีเกินไปใช่ไหมเธอเจออะไรงั้นเหรอแบบว่าอีกเบาะแสหนึ่งหรือเปล่า เปล่าก็แค่คะแนนมันแย่มาก <laughs> ไม่เอานะ ตก3วิชาเลยเดี๋ยวนะเป็นไปไม่ได้ โอเคเข้าใจแล้วฉันมันโง่เอง <laughs> ฉันมันโง่เอง ไม่ใช่เรื่องนั้นฉันว่ามันต้องเป็นเหตุผลที่นายมาอยู่ที่นี่เรื่องมันจะดูบังเอิญเกินไปนายต้องไปตรวจสอบดูต่อนะตึกข้างๆตึกหลักคือตึกอะไรก็มีโรงยิมสระว่ายน้ำแล้วก็ตึกเหนือที่กำลังปรับปรุงใหม่ ขอดูแผนที่ของนายหน่อยสิตรงนี้สินะ ใช่นั่นแหละตึกเหนือที่นั่นมีห้องสมุดห้องประชุมห้องดนตรีห้องเรียนพละศึกษาอยู่อ๋อใช่มีห้องศิลปะด้วย บางทีใบเกรดนี่อาจจะไม่ใช่แค่ใบเกรดธรรมดานะนายลองตั้งเป้าหมายไปที่เกรด3วิชาที่นายตกดูสิ บางทีนายอาจจะเข้าใจสาเหตุที่นายตกวิชาคณิตศาสตร์สังคมศึกษาแล้วก็ศิลปะนะ สัมผัสที่6ของฉันบอกว่ามีสัมผัสที่6ด้วยตึกเหนือเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดถ้าเกิดนายหาวิธีเข้าไปข้างในนั้นได้แล้วก็นายจะพบกับคำตอบที่นายตามหาอยู่ สัมผัสที่6ของเธองั้นเหรอโอเคเอาตามตรงเลยนะถ้าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เพี้ยนไปหมดแล้วเราก็ฉันคงจะคิดว่าเธอเพี้ยนแน่ๆฉันรอดมาได้นานขนาดนี้แล้วบอกหน่อยได้ไหมว่าเธอเป็นใครหรืออะไรกันแน่ เธอเหมือนพวกตัวการ์ตูนที่มีชีวิตอะไรทำนองนั้นเลยนะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยมันอาจจะเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินกว่าจะรับไหวแต่ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนที่นายรู้จักอีกแล้วเหมือนเป็นกระจกสะท้อนโลกแห่งการตื่นของนายพวกเราเรียกมันว่า the coma ฉันเป็นนักผจญภัยจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักล่าผีมีเป้าหมายในการสำรวจสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ดำมืดอย่างเช่นโรงเรียนของนาย ถ้าสถานที่ใดก็ตามที่ไปสำรวจมีพลังงานด้านลบมากพอแล้วก็มันจะแสดงให้เห็นชัดเจนเกี่ยวกับดินแดนแห่งเงานี้โอ้โหจุดสึไคเซน โอ้ขอบคุณที่อธิบายทุกอย่างจะกระจ่างแล้วนะทุกอย่างมันมีเหตุผลแล้วตอนนี้ ฟังนะฉันพยายามจะช่วยนายอยู่ The Coma จะค่อยๆสูญเสียเสถียรภาพทีละเล็กทีละน้อยเจ้าตัวที่ตามล่านายอยู่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งนายอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่โอกาสที่จะออกไปได้ก็น้อยลงเท่านั้นทำในสิ่งที่นายต้องทำซะ โอเคโอเคถ้าที่เธอพูดเป็นความจริงฉันต้องไปที่ตึกเหนือแล้วฉันก็จะได้เจอกับคำตอบที่ว่าทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นแบบนี้สินะ โอ้ว้าวเขาก็มีสมองเหมือนกันนี่นาถ้านายมีทัศนคติแบบนี้กับวิชาที่นายตกแล้วก็เกรดคงดีกว่านี้อันนี้ก็แซวเกรดเราจังเลยเจซอ เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิฉันว่าฉันทำได้ดีกว่านี้นะแต่เกรดมันออกมาแบบว่านายทำไม่ดีเลยทำได้ไม่ดีเลยละสิก็จะได้เยซอ ไปด้วยกันได้ไหมอะ ยองโฮนายไม่มีอะไรทำเลยหรือไงฉันยุ่งอยู่ใจเย็นสิฉันกำลังหาทางไปที่ตึกเหนืออยู่นะตอนนี้ฉลาดมากไปต่อได้แล้วรู้แล้วนะ ตึกเหนือเหรออันนี้ตึกที่ตะวันตกตึกหลักตึกเหนือต้องไปชั้นหนึ่งของทางห้องของตึกหลักใช่ไหม ตอนนี้เราต้องเปิดกระเป๋าด้วยก่อน กระเป๋า ตอนนี้เรามีขวดน้ำเต็มไปหมดเลยอ่ะคือมันกินเล่นได้ไหมกินเล่นซะหน่อย คือเราสามารถเปิดได้เลยใช่ไหมเวลาเราจะกินน้ำเปิดฮึบแล้วก็ต้องรีบกระดกแล้วต้องรีบวิ่งต่อน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าเขาฟื้นมันกินแล้วมันฟื้นฟูกำลังกายทันที นี่มีห้องน้ำทางขวาเราต้องรีบไปที่โรงอาหารก่อนตอนนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ซื้อได้ไหมอันนี้บันทึกเหมือนกันกรุณาอย่าเปิดแอร์เด็ดขาดถ้าไม่อยากเป็นโรคปอดบวมกันนะข้างในนี้ฝุ่นเยอะมาก และต้องทำความสะอาดใครจะเป็นผู้กล้าทำอาสาผู้กล้าอาสาทำบ้าง อาจารย์ทรงทิ้งโน้ตนี้ไว้นานแล้วแต่ไม่มีใครยอมทำเลยจริงๆฉันก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อความรักนะแต่กรณีนี้ขอผ่านดีกว่ากระจอกวะ ฮะทำไมแกถึงกระจอกอย่างนี้เนี่ยฮะแล้วโน้ตแปะเต็มโหเพิ่งเห็นมันแปะยันข้างบนเลยอ่ะนะ เราต้องรีบไปเราต้องรีบไปใช่ไหม เขาบอกว่ายิ่งเราอยู่นานไอตัวที่แปลงร่างเป็นอาจารย์ทรงมันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องรีบละเราต้องรีบไปทางขวาต่อ save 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 เจอที่ save ไม่ได้ต้อง save ก่อน เขาไปแล้วหรือเปล่าคนจดบันทึกเขาไปแล้วเขาไปไหนแล้วนะเขาไปแล้วแหละเดี๋ยวทิ้งไว้แต่บันทึกที่เขาเขียนไว้ ฉันไม่ชอบวิชาหลังเลิกเรียนของหมาบ้าเลยใช่ฉันรู้คะแนนสอบของฉันมันห่วยแต่ต้องมานั่งเรียนวิชาเขา2 ชั่วโมงมันเสียเวลามากๆฉันไม่อยากจะเรียนวิชาอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องใช้หลังเรียนจบซะหน่อย มหาวิทยาลัยที่ฉันต้องการจะเข้าไม่จำเป็นต้องใช้คะแนนสอบเลขนะเขาไม่เข้าใจได้ไงว่าเขาทำให้ฉันเสียเวลาเปล่านะไม่ทราบชื่อฉันไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกนะแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบในการนำข้อความเหล่านั้นไปแปะทั่วโรงเรียนนี้งั้นเหรอเขาจะทำแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่อย่างไรก็ตามฉันก็ไม่อยากเรียนวิชาของหมาบ้าเหมือนกันมันเป็นวิชาเรียนที่เครียดที่สุดในโลกนี้เลยแหละหมายถึงวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมเออเราพอเข้าใจ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรรู้ได้อะรู้ได้มีอะไร มีบันทึกโอเคเวทมนต์ว่ะฉันแทบไม่เชื่อสายตาในสิ่งที่ฉันเห็นเธอโทรจิตได้เหมือนกับจอมเวทที่หลุดมาจากในเกมเลยทั้งหนังสือดินสอยางลบพวกมันลอยไปมาไปวงกลมเหนือหัวของเธอ ถ้าที่ผ่านมาฉันยังไม่สนใจเธอแล้วก็ตอนนี้ฉันสนใจเธอเต็มที่แล้วแหละโดยกิวเซโฮใครคือกิวเซโฮวะฮะ เราต้องรีบไปชั้นหนึ่งใช่ไหม อาจารย์ไม่อยู่ใช่ไหมครับตึกหลักมา ต้องรีบ หาทางฝ่าไปชั้นหนึ่งเราน่าจะต้องเข้าไปในห้องอันนั้นใช่ไหม ไปก่อนไปก่อนรีบไปรีบไป เราต้องไปที่ห้องไหนนะมันถึงจะมีอันนี้ห้องนี้ต้องปลดล็อก ปลดเร็ว อุ้ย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 อาจารย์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 มาอาจารย์มาเอ้า เข้าห้องเสร็จปั๊บห้องนี้ใช่ไหมห้องนี้ใช่ไหมมุดรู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  มุดรูเสร็จปั๊บออก ออกเอ้า โอ้ไม่ได้แอมไม่ได้แอมผมหรอกครับอาจารย์ไม่ได้แอมผมหรอกครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ ฮึบไม่ได้แอมไม่ได้แอมขึ้นไปชั้นบนขึ้นไปชั้นบน เห็น ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ต้องวิ่งหาห้องน้ำต้องวิ่งหาห้องน้ำด่วนด่วนด่วนจีด่วนจี ด่วนจีแล้วด่วนจีแล้ว เหนื่อยมากอาจารย์ตามไม่ทันใช่ไหมครับ อาจารย์ตามไม่ทัน โอ้โหเหนื่อย เหนื่อยเลยเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เราแตะประตูห้องนั้นมาแล้วใช่ไหม โอ้ ตกใจนิดหน่อย เมื่อกี้ยังอ่านไม่ทันเสร็จเลยอะแต่โดนอาจารย์ขวาง ไปเราต้องรีบวิ่งกลับไปเราต้องรีบวิ่งกลับไป อาจารย์ไม่อยู่ใช่ไหมครับ อาจารย์ไม่อยู่เนาะ โอเคโอเคโอเคเหมือนถ้าเกิดอาจารย์เข้าใกล้จะมีเสียงตึกตักตึกตักนะเหมือนจะมีเสียงรองเท้าส้นสูงอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์อยู่แถวๆนี้ เอ๊ะเมื่อกี้อะไรอะรูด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  เจอบันทึกอีกแล้วเปิดบันทึกหน่อยบันทึกนำทางสิ่งที่เกิดขึ้นในฝันมันชัดเจนมากฉันจึงตัดสินใจที่จะไปตรวจเช็คที่ห้องเก็บของเก่าๆนั่นอีกครั้งฉันค้นพบกระดาษขาดๆที่สามารถยืนยันเรื่องของเวทมนต์เด็กสาวและโรงเรียนแปลกๆได้ว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ฝันสินะฉันได้ค้นพบอีกดินแดนหนึ่งแล้ว โอ้ ต้องลงไปอีก โอเคเนี่ยจะไปตึกนี้ต้องใช้รหัสใช่ไหมเนี่ย การจะเข้าตึกเหนือต้องผ่านประตูบานนี้แต่มันล็อกอยู่จะผ่านไปได้ยังไงประตูนี้จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านฉันจะหารหัสผ่านนั่นจากที่ไหนกัน ตึกเหนือเป็นสถานที่ที่มีห้องศิลปะกับห้องดนตรีแล้วก็ห้องสมุดด้วยอาจารย์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่บริเวณนั้นน่าจะมีรหัสผ่านอยู่ใช่ไหม เราต้องไปที่ไหนทีนี้ ห้องคอมห้องยามรักษาการ แล้วต้องไปที่ห้องอะไรนะ เอาล่ะขอเราเช็คอีกรอบแล้วอ่านดีๆ ขออีกรอบนะ อาจารย์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่บริเวณน่าจะมีรหัสผ่านอยู่ห้องศิลปะกับห้องดนตรีเหรอ แล้วห้องศิลปะกับห้องดนตรีอยู่ไหน มีแต่ห้องเรียนเสริมห้องชีววิทยา อันนั้นเป็นห้องเรียนอย่างเดียว ห้องเรียนเสริมท่าทางจะต้องลุยทุกห้องแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมว่าเราต้องลุยทุกห้องแน่เลยทุกคนไม่งั้นหาอะไรไม่เจอ ต้องสำรวจว่ะต้องสำรวจ อันนี้ อ่านไม่ได้ไม่เข้าใจ อันนี้มีรูทของได้ไม่มีของที่ใช้งานได้เลย อันนี้ก็ไม่มี นี่ก็รูทหน่อยรูทหน่อยไม่มีเหมือนกันหนังสือประวัติศาสตร์โอ้ฉันรู้ประวัติศาสตร์เกาหลีนะมีความมันควรค่าแก่การจดจำแต่ฉันจำเป็นต้องจำทั้งหมดเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยดีๆงั้นเหรอ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเกาหลีทั้งหมด โอ้โห มันล็อกแน่นมากทางนี้คือออกไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะต้องอ้อมไป เรายังไม่เคยลงไปชั้นใต้ดินเลยหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราควรจะไปที่ชั้นไหนผมว่าเราลองไปห้องคอมพิวเตอร์ไหมทุกคน นี้มีแผนที่มันคือแทกุกีเป็นธงเกาหลีที่สะอาดมากไม่มีฝุ่นเลยอาจารย์ท่าทางจะรักประเทศเกาหลีมากๆเลย โอเค เราลองขึ้นไปห้องคอมก่อนไหมครับทุกคนนะผมว่าเราน่าจะต้องไปที่ห้องคอมก่อน ไม่งั้น อยู่กันยาวแน่ๆคืนนี้ ไปต่อโอ้จานมาจากไหนเนี่ยจานมาได้ไงครับ จานมาจากไหนวะ จานโว้ย จานใจขึ้นไปข้างบนเลย ทางนี้ก็ตันอีก โอ้โห ห้องน้ำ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  โอ้ไม่ใช่เวลามาเรียกห้องน้ำแล้วยองโฮ อ๋ออันนี้ห้องอันนี้ห้องน้ำเพื่อนเราอยู่เขาไม่เข้าโอเคโทษทีเพื่อน นายอยู่ชั้นบนสุดสินะได้เข้าใจละนายอยู่ห้องน้ำชั้นบนสุด แหมโทษทีโทษทีลืมไปนะนายอยู่ตรงนั้นไปก่อนนายเป็นอะไรไหมขอฉันคุยด้วยหน่อยสิ นายเป็นไงบ้างโว้นายทำฉันกลัวนะเพื่อนคิดว่าเป็นเธออีกแล้วโทษทีแต่นายแน่ใจนะว่าจะไม่ไปด้วยกันกับฉันพวกเราจะปลอดภัยกว่าถ้าไปด้วยกัน ฉันไม่ได้วิ่งเก่งเหมือนนายนะฉันวิ่งไปรอบโรงเรียนไม่ไหวหรอกเอางี้ดีไหมนายไปก่อนเลยแล้วไว้ฉันเห็นทางที่ปลอดภัยฉันจะตามไปเออเอาไงก็เอาเถอะอย่ามองฉันแบบนั้นสิไอ้หมอดีเอาไฟแช็กมาจากไหนเราก็ไม่รู้ มันล็อกแน่นมากอันนี้คือเข้าไม่ได้ อาจารย์ไม่อยู่แล้วแหละใช่ไหม หรืออาจจะต้องเข้าที่ห้องเรียนเสริมหรือเปล่า อาจารย์ไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่อยู่แล้วอันนี้เข้าได้ปะ มันล็อกแน่นมาก อันนี้ขณะใช้ก็ละอ่านหนังสือติ โอ้จานมาจากไหนเนี่ย ไม่ต้องเข้ามา safe zone safe zone เจอ safe zone เข้าไปว่ายังไงล่ะอาจารย์ฮะ แหม โอเคไปแล้วมั้งนะฮะ ห้องเรียนเสริมอยู่ทางขวาเราต้องวิ่งไปขวาหมดเลยแน่ๆผมว่าห้องเรียนเสริมเราจะต้องเข้าไปดูเนาะมันเป็นตัวอักษรสีเทาเราอาจจะหลง ขอโทษครับ <laughs> อาจารย์ไม่กล้าเข้ามาหรอกห้องเนี่ยผมรู้ นะอาจารย์เข้ามาไม่ได้หรอก ถ้าเกิดอาจารย์อยู่ในห้องเราตอนนี้หมายความว่าเราน่าจะต้องลงซ้ายรีบลงซ้ายแล้วก็ค่อยไปวิ่งกับอาจารย์ นั่นแหละมาเลยอาจารย์มา ผมรู้เข้าห้องน้ำ ฮึบ โอ้ โอ้ไม่ได้แอมไม่ได้แอมเข้าห้องน้ำหญิงต่อไม่มีคำว่ายำเกรง ไม่ยำเกรง ว่ายังไงครับอาจารย์หาไม่เจอหรอก เข้ามาเลยเข้ามา ไหน มาอะไรหรือเปล่า นี่ไงตาเอ๋สวัสดีครับ แหมจานนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นอะไรจานทำอะไรก็ทำผมขอดูแผนที่ก่อน เนี่ยทุกคนห้องเรียนเสริมเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นตัวอักษรสีเทาเรายังไม่เคยเข้าไปหรือเปล่า แล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วยที่ต้องลองไปสำรวจ แต่จานน่าจะไปแล้ว จานไปแล้วจานไปแล้ว ปึ๊บ ผมว่าเราต้องการบัฟแน่ๆเลยใช่ไหมถ้าเกิดเราจะฝ่าจากอันนี้อะไรรูทได้ ไม่มีอะไรที่ใช้งานได้ เปิดไฟฉาย ยังอยู่ก็ไม่บอกยังอยู่ก็ไม่บอก กลับเข้าเลย <laughs> จานยังอยู่ ผมว่าเราต้องบัฟเปิดกระเป๋าจานทำอะไรก็ทำไปนะขอผมวางแผนการก่อน เอาละ ค่ากำลังกายจะไม่ลดชั่วคราวใช่ไหมถ้าเกิดใช้เรียกว่าแบบเดเวสเปรสโซ่ double shot ด้วย ไปเลยจานไปเลยครับตามสบายครับจานนะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะกินยานี้แล้วจะ buff แล้วเราวิ่งยาวเลยไหมทุกคน เราจะวิ่งไปทางขวาแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วเข้าห้องเรียนเสริมเอาล่ะเราเตรียมตัว buff นะทุกคนจานเขาจะอยู่ข้างหน้าแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะ กินอันนี้ฮึบเปิดไฟฉาย วิ่ง มา ไปใส่สุดใส่สุดใส่สุด จานเขาจะเฝ้าอย่างนี้ไม่ได้โอ้ เข้าไม่ได้แอมผมหรอกครับจานไม่ได้แอมไม่ได้แอมต้องเข้าทางนี้ เปิดแผนที่ก่อน ต้องกลับไปทางขวาต้องกลับต้องซ้าย ออกไม่ทันโอ้ เจ็บเราเจ็บหนักมากอันตรายอันตรายอันตรายแล้ว เราซวยสุดๆขึ้นบันได ขึ้นต่อ ขึ้นไปถึงชั้นบนเลยขึ้นไปถึงชั้นบน โอ้โห หนีเข้าได้ไหมมีตู้ให้ซ่อนไหมเนี่ยห้องเนี้ย โอ้มีศพมีศพเข้า โอ้เอาจานรู้ โดนจานแทงตาย อ๋อจานโหลดไปเลย โอ้โหเอากลับมาถึงไหนเนี่ย ฮะ เอาเป็นว่า เราตัวแตกเลยย่าโอ้โหคือถ้าเกิดอาจารย์เข้ามาในห้องแล้วคือเราซ่อนไม่ทันแล้วใช่ไหม เข้าใจละเรานึกว่ามันมืดแล้วอาจารย์จะไม่รู้ โอ้โหอาจารย์นี่เขาก็แคมป์จังเลยเรารีบไปข้างบนก่อนดีกว่า ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปทำอะไรสักอย่างต้องไปหาทาง ข้างบนนี้โดนจานแทงตายจุก แย่มาก รีบไปก่อนเอ๊ะแล้วทีนี้แสดงว่าของเรากลับมาปะวะ ของเรายังอยู่ไว้เพราะเรา save ไปตรงนั้นใช่ไหม ไม่เสียกาแฟไม่เสียกาแฟก็แต่ ห้องเรียนเสริมจะเข้าไปยังไงเนี่ยโอ้โหมีคนแขวนคออะไรวะน่ะ อันนี้ก็ห้องเรียน คือห้องนี้เข้ามาแล้วธีมมันเปลี่ยนอะ กระดานนี้เต็มไปด้วยโจทย์เลขแค่คิดถึงวิชาเสริมของหมาบ้าก็ปวดหัวแล้วมาลองคิดดูแล้วมันเหมือนกับข้อสอบวิชาเลขล่าสุดของฉันเลยนะฉันว่าฉันรู้วิธีแก้โจทย์นี้นะทำไมฉันถึงจำไม่ได้ทุกอย่างมันเลือนลางไปหมด แปลกนะฉันจำคำตอบได้ด้วยแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าฉันไม่แก้โจทย์ด้วยตัวเองล่ะ แล้วแก้ได้ไหมอะ ฮะ แล้วนายแก้ได้ไหมบอกฉันที ตรงนี้มีบันทึกเต็มไปหมด นี้รูท กาแฟเดเปรสโซ่ แย่มาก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  อาจารย์จะเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหม อาจารย์เข้ามายังเข้ามาแล้วเราออก เสร็จปั๊บอาจารย์จะวิ่งอยู่ข้างในเราต้องจุกลง อาจารย์ตามเราอยู่อาจารย์ตามเราอยู่เข้าห้องน้ำหญิงไม่ได้ เข้าห้องน้ำชายสวัสดีเพื่อนนี่ห้องนายใช่ไหมใช่ ฉันไว้แล้วว่าฉันจำถูก เราต้องไปที่ 3F อ้าวทำไมก็ถึงบอกให้เราไปที่ 3F อ่ะ ในห้องนั้นมีอะไรแน่ๆเลย มา เรา stamina เต็มได้ไปวิ่งเล่นกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแน่ 3F ออกมา มาเลยครับอาจารย์ ฮึบ เข้าไปโอ้มันล็อกแน่นมากมันเข้าไม่ได้ แล้วเข้าทางนี้อ๋อโอ้จานโอ้เราติดพิษด้วยเนี่ยเราติดพิษด้วย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าแก้พิษแก้พิษแก้พิษ อันนี้ใช้งาน โอ้โห ห้องนั้นมันล็อกอะ โอ้ย กินน้ำไปก่อน อาจารย์เขายังคงอยู่เราต้องหาทางไปเปิดประตูนั้นต้องรอให้อาจารย์เข้าไปก่อนหรืออย่างมากเราก็ต้องรออาจารย์ไปทางอื่น อาจารย์เขาจะรู้ไหมถ้าเกิดเราเนี่ย ยังอยู่อาจารย์เขายังอยู่ อาจารย์ไปได้ยังครับ อาจารย์ไปแล้วใช่ไหม อาจารย์น่าจะไปแล้วอาจารย์น่าจะไปแล้ว ห้องมืดนิดหน่อยแต่ถือว่าใช้ได้อันนี้คืออ๋อล้างมือ อาจารย์ไม่เห็นแล้วหรอกอาจารย์ไม่เห็นแล้วหรอก โอ้อาจารย์จะขูดอาจารย์จะขูด อาจารย์ไปแล้วนะครับอาจารย์ โอ้โหยังอยู่เหรอ อาจารย์จะสำรวจแถวนี้นานเลยอาจารย์เชื่อผมแถวนี้มันไม่ปลอดภัยนะอาจารย์ ปึ๊บกดออกเข้าไป มาทำอะไรในห้องนี้อ่ะ โอ้ สวัสดีครับ นายเป็นใคร เยี่ยมคืนนี้มันค่อยแปลกขึ้นแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วโดนโซ่ตรวนมือไว้ด้วยยองสวัสดี อย่ารบกวนฉันเจ้าเด็กใหม่นายโอเคหรือเปล่าเนี่ยใครล่ามโซ่นายไว้กับเก้าอี้แบบนี้ ไปไกลๆเลยไปฉันกำลังแก้โจทย์อยู่อุตส่าห์ไปติวเข้มมาตั้งนานอยากจะแก้โจทย์ให้ดู นักเรียนเป็นไรเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่มานานมากแล้วนะเขากำลังแก้โจทย์เลขมากมายมหาศาลนี่อยู่ดูแล้วไม่เข้าใจเลยก็แง่แหละอยู่คนละชั้นปีนี่หว่า ฉันควรจะสอบได้คะแนนดีกว่านี้ฉันตกบ่อยเกินไปแล้ว หวังว่าจะแก้ไขมันได้แต่ฉันคิดว่าพวกอาจารย์คงถอดใจกันหมดแล้วเขาดูไม่มีอันตรายนะโอ้มาดีเขาอาจจะช่วยแก้โจทย์เลขให้ฉันก็ได้นะ ผมไม่ได้อยากจะขอร้องให้คุณช่วยหน่อยนะครับ ฉันเหมือนมีเวลาช่วยได้ไงฉันมีปัญหาของฉันนะแต่ว่าวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนม.4 มันยากมากเลยนะแต่สำหรับคุณมันน่าจะง่ายๆเลยล่ะ ฉันเกลียดคณิตศาสตร์วิชานี้มีแต่ความโหดร้ายสำหรับฉันฉันถึงได้เรียนเรียนแล้วก็เรียนอยู่นี่ไง ก็ถ้าช่วยผมก็เหมือนเป็นการทบทวนที่ดีไม่ใช่เหรอ ฉันเห็นว่าเขากำลังแก้สมการแบบเดียวกับที่เขียนอยู่ในห้องเรียนเสริมเลยฉันว่าเขาต้องรู้วิธีแก้โจทย์ของฉันแน่ๆ ฉันจะไม่บอกคำตอบให้เด็ดขาดแต่ว่าฉันอาจจะช่วยให้คำแนะนำนายได้ถ้า นายเอากุญแจห้องอาจารย์ มาได้ถ้าทำได้ฉันจะสอนวิธีแก้โจทย์ที่นายต้องการให้โอ้หมายถึงหมาบ้า มาอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ที่แสนจะร้ายกาจสินะจะเอากุญแจห้องเขาไปทำไมเหรอ ฉันจะใช้กุญแจคอมเอ้ยฉันใช้คอมพิวเตอร์ของเขาเปลี่ยนแปลงอดีตความผิดพลาดของฉันเพื่อปลดปล่อยตัวฉันเองเพื่อโอกาสที่2งั้นแสดงว่าคุณอยากจะแฮกคอมพิวเตอร์ของเขาสินะนั่นมันเรื่องของฉันฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เรียนในโรงเรียนที่ดีโอ้โหฉันต้องคิดถึงเรื่องอนาคตถึงแม้ว่าจะมีถึงการเปลี่ยนอดีตเหรอ ต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ นายช่วยฉันฉันก็จะช่วยนายง่ายๆใช่ไหมเอากุญแจนั้นมาให้ฉันถ้าอยากให้ฉันช่วย เข้าใจแล้วครับ เราต้องไปที่ไหนต่อทีนี้ ไปที่ห้อง 2F โอเคนี่อาจจะเป็นโจทย์แรกของเราที่ต้องกำจัดที่ต้องแก้ไขใช่ไหมต้องแก้ตกคณิตศาสตร์ไม่มีของที่ใช้งานได้ งั้นเรารีบไปก่อนดีกว่าต้องปลดล็อกทางนี้ด้วย คือปลดล็อกแล้ว ต้องกลับไปที่ชั้นบนเลย 2F ชั้น 4 ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 เหมือนกันแต่เราต้องไปที่โรงอาหารโอเคเข้าใจละ ไป เราต้องลงไปที่โรงอาหารก่อน แล้วก็ไปโรงอาหารเลย ตึกที่ตะวันตกโอเค เรามีตังค์ 1,000 วอนซื้อขนมหน่อย มีกาแฟนี้ ขอ1อันครับ หวานหมูนั่นแหละ แล้วเราก็กินซะหน่อย นี่สิหัวใจกลับมาแล้ว รีบไปต่อก่อนรีบไปต่อก่อนใช่ไหมอย่างน้อยเราต้องไปหากุญแจมาให้เขาให้ได้เว้ยตอนนี้ โอเค ขึ้นไปข้างบนจานยังไม่มาหรอกใช่ไหมจานยังอยู่ข้างจานยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่ต้องเข้าห้อง 2F ไหนโอ้โหกองพะเนินเต็มเลยอะไรวะเนี่ยโอ้เป็นโต๊ะที่รกมากเลยไหนดูซิว่าในนี้มีอะไร มีกุญแจอยู่ในลิ้นชักก็เป็นกุญแจห้องเขาแน่ๆได้กุญแจแล้วใช่ไหม นี่อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหนี่คือโต๊ะของหมาบ้าเขามีห้องส่วนตัวคือห้องแน่ๆที่อยู่ในตึกหลักและเท่าที่ฉันรู้คือเขามักจะอยู่ในห้องนั้นเสมอมาลองคิดดูแล้วห้องนั้นอาจจะเป็นบ้านของเขาก็ได้นะ โอ้โหดูกองหนังสือกองพะเนิน ไม่มีใครทำอะไรแปลกๆในนี้ใช่ไหม นี่เครื่องดื่มเดเวส6เฮ้ยอะไรไม่ชื่อไม่คุ้นเลยอะ เดเวส6อ๋อเพิ่มเลือดปานกลางโอเค ทีนี้ในนี้มีอะไรให้เราลื้อไหมเอ่ยหมดแล้วไม่ยังรื้อได้อยู่ไม่มีอะไรที่ใช้งานได้ รีบลงเราต้องรีบลงกลับไปหานั้นก่อน ไปเร็ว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  ฮึบ แล้วก็กลับไปที่ห้อง save นี้ ห้องนี้จะปลอดภัยเสมอ save หน่อย save หน่อยขอ save หน่อย ฮึบ save แล้วโรงอาหารไปเดี๋ยวเราเอากุญแจไปให้เขากัน ฮึบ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  มาแล้วเราต้องกลับขึ้นไปชั้นบน ปิดไฟก่อนเผื่ออาจารย์อยู่ นี่ไง เขาอยู่ที่ 3F ใช่ไหม ค่อยๆยืนค่อยๆเดินไปยังไม่อยากเจอหน้าอาจารย์ 3F มาแล้วครับ ยังอยู่ใช่ไหมเอ่ยนี่ไง นี่ไงกุญแจได้แล้ว ฉันเจอกุญแจห้องแน่ๆของหมาบ้าแล้วตามที่คุณขอไว้กุญแจนี้ นายคงไม่รู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของฉันได้ทั้งใบเลยพลังที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตและอนาคตของฉันด้วยขอบใจมากๆอย่าลืมที่ตกลงกันไว้ล่ะโจทย์นี้ฉันทำแทบเป็นบ้าแล้วไหนขอดูหน่อยสิ ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นานักเรียนม.4 เขาก็ทำกันได้หมดอยู่แล้วนะ เขาแสดงวิธีแก้โจทย์ดังกล่าวพอจะเข้าใจวิธีทำแล้วก็ดูไม่ยากเลยขอบคุณครับ แล้วไงต่อทีนี้ เราเอากุญแจไปแล้วต้องไปที่ห้องเรียนเสริม เข้าไปเข้าไปเข้าไป ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน เฮ้ย จาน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 เข้าไปเข้าไป มีอะไรให้เราซ่อนได้ไหมห้องนี้มีอะไรให้เราซ่อนได้ไหมไม่มีไม่มีไม่มี เปิดไฟฉาย จานจะมาทางไหนจานจะมาทางนี้ใช่ไหมครับจานจะมาทางนี้ใช่ไหมครับ งั้นผมออกไปแล้ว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 เข้าห้องน้ำห้องน้ำ เพื่อนยากฉันต้องการเข้าร่วมกันนาย โอเค นายอยู่ที่นี่และที่นี่เป็น safe zone ฉันซาบซึ้งนะที่นายอยู่ห้องนี้ถ้านายไม่อยู่ห้องนี้ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะรอดไปจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะ กาแฟเอสเปรสโซ่ เราต้องบัฟออกไปสู้กับจานอีกไหมเนี่ยฮะยังไม่พร้อมสู้นะไม่มีตังค์ซื้อยาแก้พิษแล้วด้วย ตอนนี้ถ้าเกิดเราโดนอาจารย์ฟันท่าทางจะไม่ดีเท่าไหร่แต่เราจะเสียเลือดเอา อาจารย์เขาน่าจะอยู่ข้างนอกนั้นชัวร์ๆเราจะต้องไปที่ห้องเรียนเสริมแล้วก็ไปทำอะไรสักอย่าง ไปแล้วมั้งไปแล้วแหละ ดีครับ อาจารย์อยู่ไหน อุ้ย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อาจารย์เขายังอยู่อาจารย์เขายังอยู่ แหม ถ้าทางเราจะได้อยู่ในห้องนะนายต้องคุยกันสักพักเลยแหละเพื่อน นายเป็นไงบ้างเรื่องเอาอย่างเงี้ยเซล ก็คุยกันอยู่บทเดิมโทษทีฉันไม่ได้วิ่งเก่งเหมือนนายนะโอเคเข้าใจละ เอาเลยเอาเลยเอายังขอโทษขอโทษกดเยอะเกินกดเยอะเกินแหม อาจารย์ข้างอยู่นะห้องน้ำอยู่ตอนนี้เราทำอะไรมากไม่ได้แต่ดูจากงานที่เราต้องทำแล้วนะทุกคนเราน่าจะต้องไปที่ห้องเรียนเสริมใช่ไหมผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปแก้เกรดคณิตศาสตร์แต่ทีนี้เราก็จะเหลือแค่สังคมกับศิลปะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเราต้องไปที่หาทางไปที่ตึกเหนือให้ได้ซึ่งยังไม่เจอกุญแจตึกเหนือเลยหรือเปล่าเนี่ย กุญแจตึกเหนือเขาจะอยู่ที่ไหน ไปเราต้องรีบไปต่ออยู่นานมากไม่ดีหรอกมั้งในนี้ อาจารย์ไม่อยู่แล้วเชื่อเรา เข้าไปในห้องนี้ก่อน สวัสดีครับลูกพี่ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ ยังคงเป็นเที่ยงคืนอยู่คือเวลาไม่เดินใช่ไหมเขาบอกว่ายิ่งอยู่นานแต่เวลาไม่เห็นเดินเลย ต้องเข้าห้องนี้ ฮึบ นี่ไงเข้ามาแล้วเปิดไฟหน่อย เราต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ใช่ๆแล้ววิธีแก้โจทย์นี้ให้ตายสิก่อนจะมาถึงจุดนี้ทำไมลำบากขนาดนี้เนี่ย ใช่มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนนักเรียนห้อง 3F คนนั้นเรียนมาอย่างหนักจริงๆจนเขารู้หลักการแก้โจทย์ได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าแค่แก้โจทย์เลขไม่ได้ช่วยให้รอดไปจากที่นี้ได้อยู่ดีว้าวเหมือนว่าเกรดวิชาคณิตศาสตร์ของฉันจะเปลี่ยนไปแล้วนะอ๋อ ไหนทีนี้คือ ตอนนี้ คือเรารอดแล้วใช่ไหมเรารอดจากคณิตศาสตร์แล้วป่ะ เหลือแค่สังคมกับศิลปะ ต้องเปิดแมปดูทีนี้ มีเสียงกุญแจมีเสียงคนเดินอีกแล้ว เราต้องออกจากห้องนี้แล้วลงไปข้างล่างหรือเปล่าเนี่ยหมายได้คนเดี๋ยวเราขอกลับไปหา safe zone ก่อนดีกว่า นะ ถือว่าตอนนี้เราภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเราแก้โจทย์คณิตศาสตร์เราได้ ไป เรากลับเข้าห้อง safe zone ไปหาเพื่อนเราก่อนเซโฮ เซโฮฉันมาแล้ว โอ้ยรู้สึกปลอดภัยจริงๆเลยอยู่ในห้องน้ำกับนายเนี่ย <laughs> แหมแต่เอาละครับผมทุกคนนะตอนนี้มาถึงตอนจบแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างนะเราไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แก้โจทย์คณิตศาสตร์แล้วแต่ยังคงเปิดน่ะห้องข้างล่างนั้นนะยังเปิดไม่ได้เลยเนาะสำหรับตอนนี้ไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนจบนะบ๊ายบายครับ